สวัสดีค่ะ เจอกับดิฉันยายคำพักคนติดดินอีกแล้วค่ะ มาดูค่ะว่าวันนี้ยายคำพักจะไปทำอะไรนะคะ ไปเอาน้ำค่ะ ไปเอาน้ำมาดื่มน้ำหมด คือบ้านยายคำพักอ่ะ น้ำที่ใช้อ่ะไม่ใช่น้ำประปานะคะ เพราะว่าคนนอร์เวย์อ่ะถ้ามีน้ำประปาเขาใช้น้ำประปาน้ำหลวงขนาดน้ำเขาจะดื่มได้ เขาก็เสียค่าน้ำกันไปใช่ไหมแต่บ้านของยายคำพัก เจาะบ่อบาดาลค่ะ แต่น้ำก็ดื่มได้นั่นแหละเพราะมีเครื่องกรองเครื่องอะไรอยู่แต่ว่าน้ำบาดาลมันก็จะมีกลิ่นเหมือนท่อแบบท่อมันก็หลายปีแล้วเนาะบ้านเก่าบ้านแก่บ้านเป็นร้อยปีแล้วนะคะ เขาเจาะกันมาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ มันก็เลย ดื่มไม่อร่อยอ่ะ ไม่เข้าใจทำไมจดหมายมาเยอะขนาดนี้ ตายแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย มีทั้งของผัวของเมียเลย
ถึงแล้วค่ะที่เอาน้ำเรา
อยู่ติดทะเลนะคะจะให้ดูนะวิวนะ เย็น เห็นไหมคะ เย็นลมเย็นค่ะลมแรง ให้ดูวิวข้างรอบๆ เห็นไหมลืมเอาหมวกมาด้วย เย็นๆอยู่ ไหมคะ หนาวอยู่นะ9 องศาแต่ว่ามันก็เย็นอ่ะไม่เย็นได้ไงเนาะบ้านเรา25ก็ยัง นี่ค่ะ วิว นี่ค่ะขวดดิฉัน ที่เราจะเอามาทิ้งอุ้ย เราไปทิ้งขยะตรงที่หน้าบ้านนั้นไม่ได้นะคะเราต้องเอามาทิ้งที่ของเขา นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น นี่เห็นไหมคะนี่ เขาจะเขียนบอกไว้แล้วถ้าอ่านไม่ออกก็มีรูปภาพให้จ้ะดิฉันอ่านไม่ออกเราก็มีรูปภาพนี่แหละ เนี่ยค่ะที่เราจะทิ้งเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้ได้ นี่ค่ะ นี่ เป็นเสื้อผ้า ของที่เอาไปสามารถเอาไปใช้ได้เป็นเสื้อผ้าของเล่นกางเกงรองเท้า เราต้อง อันนี้ตัวใหม่อะไรไม่รู้เนี่ย คลาสกูอ๋อก็เขียนว่า เสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็ textile แล้วอันนี้ไม่รู้เข้าใจ ก็คงจะเหมือนกันแล้วค่ะเนี่ย ส่วนขวดเหล้านี่มาทิ้งตรงนี้แล้วค่ะอุ้ยเต็ม ถังนี้เต็ม เห็นไหมคะเขาจะแยกกันเลย นี่มีรูปภาพมีกระป๋องด้วยกระป๋องก็ทิ้งตรงนี้ได้กระป๋องที่ใส่อาหารนะคะ metal glass or metal งั้นใส่อันนี้ค่ะ มือจะสั่นๆหน่อยนะคะเพราะว่าดิฉันจับ นี่ขวดเหล้า นี่ค่ะ ขวดอะไรนะ <laughs> อาหารไทยเราแล้วแหละ ไอ้ นี่ปลาร้า หมดแล้วก็มาทิ้ง อันนี้เครื่องดื่มเป็นขวดใช่ไหมคะนี่เครื่องดื่ม นี่กระป๋องเป็นกระป๋อง นี่ค่ะ ขวดถุงมือดีกว่าเดี๋ยวถุงมือเปื้อน กระป๋องข้าวโพด กระป๋องหน่อไม้ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วถุงพลาสติกนี่เราไปทิ้งไม่ได้นะคะเราต้องมาทิ้งนี่เขามีที่ให้ทิ้งอยู่ค่ะ นี่เอามาใส่ตรงนี้ นะคะมาใส่ตรงนี้เขาจะมีที่ให้เขาเราต้องแยกให้เขา ชอบกันบ้างไหมคะวิดีโอวันนี้พาไป กรอกน้ำมาดื่มแล้วก็พาไปทิ้ง <laughs> ขยะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ วิดีโอหน้ากับยายคำพักคนติดดินนะคะสวัสดีค่ะ